ไชยเส็ง ครั้งแรกบนกิตติศักดิ์ กลิ่นษร from Thailand
สอนครับนักชกไทยวัย สามสิบ ปีนะครับคว้าชัยชนะในรายการ The Fighter Next Generation หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ครับเอาครับ กิติศักดิ์น็อกมาสองไฟต์ติดครับไฟต์นี้แหมหมายมั่นปั้นมือจะทำสถิติน็อกเป็นไฟต์ที่สามนะครับ พยายามเดินอะไรครับจิ้มตัดลำตัวครับจิ้มซ้ายเปิดมาก่อนครับ โอ้ยแต่ทางทองนินครับมีโต้มาหนักๆเหมือนกันเอาครับคู่นี้ครับเอา แลกกันมาต่อมาครับใครดีใครอยู่แล้ว อืม อ่าทางอู้กิติศักดิ์ครับ แหมพยายามเดินไล่เขาเชือกครับกระแทกซ้ายแล้วก็ตามด้วยขวาอู้แต่ว่าทางทองนินเองก็มีฮุกขวาสวนมาครับ อุ้ยนะครับอ่าครับ มาหนักๆครับไม่มีไม่มีหมัดยับเลยนะครับ แหมมาหมัดเน้นๆทั้งคู่ครับ กิติศักดิ์นี่ น็อกหมดสองไฟต์ติดครับติดใจครับหวังจะชนะน็อกเป็นไฟต์ที่สามครับ นะครับเดินไล่เข้ามุมครับโยกหาช่องจิ้มซ้ายลำตัวไปทีนึง แหมทางทองนินหนึ่งสองมาไม่ถึงครับ อ่า ตัดฮุกซ้ายดีๆนึงครับทางกิติศักดิ์ แทงยับซ้ายไปครับอ่าครับแลกคนละหมัด ทองนินพยายามจะยิงจังหวะยับนะครับแต่ว่าแหมทางกิติศักดิ์เองไม่ได้เกรงกลัวหมัดยับของทองนินครับ พยายามเดินตัดลำตัว ยับซ้ายมาครับทองนิน แหม ชิงจังหวะออกหมัดกันครับ กระแทกซ้ายตัดลำตัวก่อนแหมแต่ว่าทองทางกิติศักดิ์ครับมาเป็นชุดครับสามสี่หมัดครับเน้นตัดลำตัว อือหืออุ้ยมีจุกครับ อือหือกรรมการต้องนับเลยครับโดนตัดลำตัวเข้าไปครับถึงกับทรุดครับทางทองนินครับ แหมยกแรกนี่ก็โดนนับไปแล้วครับ ยังไงครับแหมยังเหลือเวลาอีกไม่ถึงนาทีครับจะรอดยกแรกหรือเปล่า กิติศักดิ์ครับเห็นช่องเลยนะครับนี่ครับเน้นตัดลำตัวไปอีกทีหนึ่ง ครับพยายามจะวนหาช่องครับแหมทางกิติศักดิ์เองก็ไม่ได้เร่งนะครับได้นับแปดไปแล้วครับยกแรก ยังหาช่องต่อยอยู่ จิ้มซ้ายไป ขวามาครับช่วงปลายยกนะครับ ทองดินเองก็ดูเหมือนว่าจะฟื้นมาแล้วครับพยายามยิงขวาไม่ไม่ถึงครับ พยายามจะชิงจังหวะยับครับทางทองดินครับแต่ว่าแหมกิติศักดิ์เองไม่สน
คลังสิ้นสุดยกหรือเปล่าครับขอบคุณแอนตาซินครับยารักษาโรคเบาหวานปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นแอนตาซินครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดครับขอบคุณสเปซพลัสแบงคอก อาร์ ซี เอ ครับขอบคุณบริษัททวินสเปเชียลจำกัดครับขอบคุณบริษัทแกลเล็กซี่บ็อกซิ่งโปรโมชั่นครับโดยคุณชแมครับนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์ครับ
มาดูกันต่อครับแหมทางกิติศักดิ์เองครับพยายามจะเช็คบินแบบไม่ครบยกให้ไฟให้ได้เป็นครั้งที่สามติดต่อกันนะครับเขาชนะมาแล้วสองไฟติดนี่เป็นการน็อกทั้งสองไฟครับ
ต้องการเก็บสถิติน็อกร้อยเปอร์เซ็นต์แหละครับกิติศักดิ์กลิ่นสอนแม่สองดาวด้านล่างนี่คือชนะมาสองไฟต์รวดครับพี่หมอง
อืม ครับ แหมพยายามจะ หาช่องสวนอยู่นะครับนักชกจากสปปลาวนะครับทองนิน
ทองนินครับสปปลาว หลังๆนี่ก็มีนักมวยสากลแล้วก็มวยไทยมาจากสปปลาวเยอะเหมือนกันครับพี่หมอง
เยอะใช่ครับ
ก็พัฒนาขึ้นมาได้ดีแล้วครับ
โอ้ยครับแหม ยิงหนึ่งสองมาครับแต่ว่าทางกิติศักดิ์ดึงจังหวะออกมาได้ทันครับ อืมครับ โอ้ยครับตัดลำตัวสู้ครับเอาครับ
อู้ เสียงแน่นดีเหลือเกินครับโอ้
อืม
แต่ผิวพรรณดีนะทองนิลนะพี่ป๋องนะ
<chuckles> ยังอืม
เอาละครับ โดนอัดไปหนักๆแต่ว่ายังไม่ยอมครับแค่นับเฉยๆครับนั่นแสดงให้เห็นแล้วว่า
อืม
นักสู้จากสปป.ลาวรายนี้นี่ไม่ยอมครับ
อุ้ยขวามา
สู้สุดใจครับแม่ขวาสวยพี่ป๋อง
โดนนะครับลูกนี้ครับ กิติศักดิ์จะไปประมาทไม่ได้นะครับ ได้นับแปดมาแล้วก็ดี แต่ว่าแหมยัง เขาก็ยังสู้อยู่นะครับทองนิล
อืมมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกครับ
ใช่ครับ จะไป
ได้นับแปดนี่ทะเลทะล่าโดนบวกหล่นไปนี่ก็แพ้น็อกได้เหมือนกันนะครับพี่ป๋อง
ใช่ครับ อย่าไปมั่น อย่าไปย่ามใจมากครับ นี่ครับ พยายามจะเร่งครับ แต่ว่าแหมทางทางทองนิลครับก็มีจังหวะสวนมาครับ อืมครับอืม
เป็นไงล่ะท้าทายด้วยมาสิยังแรงไม่พอ
อืม
ดูเหมือนว่ากิติศักดิ์เองก็จะไปเรื่อยๆตามเกมครับมีจังหวะเร่งก็พยายามเร่งแต่ถ้าเร่งไม่ได้แกก็พยายามจะรัดกุมแหละครับค่อยๆปรับค่อยๆขยับไปครับ
อืม ครับ ก็พยายามจะเดินหาช่องอยู่นะครับ ขยับขยับเข้าหาครับ
พยายามจะ
อืม
ลดการ์ดครับยั่วให้คู่ต่อสู้ออกหมัดครับ
ครับ พยายามเดินไล่เข้าเชือกครับ เอาครับ ติดมุม
อู้อู้อู้
ติดมุมเลยนะครับ
ยังบอกโชว์หน่อยโชว์หน่อยฝีมือหน่อยเด้
<chuckles> อ่าครับ
ทองนิลบอกโชว์ไหวไหมเดี๋ยวดู
อืม
แต่ดูเขาไม่ตกใจนะพี่บอกนะทองนิลนะ
ครับ
รุกและรับอย่างมีวินัยแหละครับอยู่ที่ว่าความแข็งแกร่งครับกับความไวจะทำให้เขามีชัยหรือเปล่า
อืม แหมทางกิติศักดิ์ยกนี้นี่พยายามจะเน้นครับ เดินกดดันไล่เข้าเชือกครับ นี่ครับพอไล่เข้าเชือกแล้วก็ตัดฮุกขวาไปทีหนึ่ง
โอ้
แหมยกที่แล้วนี่ได้ลำได้ลำตัวนับแปดไปแล้วนะครับก็พยายามจะเน้นที่ลำตัวอีกครั้งครับ
อืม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 
อืม เสียจังหวะครับลูกนี้
ก็มีเขาเรียกว่ามีสปิริตครับจังหวะนี้ไม่ตามไม่ซ้ำครับหมดยกครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับถือว่ายกระดับเกมตัวเองได้ดีขึ้นมาครับทางด้านของทองนิลไชยเส็งครับนักชกจากสปป.ลาวขณะที่กิติศักดิ์เองยกที่แล้วดูเหมือนว่าจะผ่อนเกมลงมานิดหนึ่งครับมาดูยกนี้ครับว่าจะเป็นอย่างไรล่ะครับจะเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนขอบคุณ
อืม
ซี แอล อะไรยนต์ครับโดยคุณอดิศรสันสนียสุนทรครับขอบคุณบริษัทหมอเสงไทยแลนด์จำกัดครับขอบคุณยาบำรุงร่างกายตาเสือสิบเอ็ดตัวครับโดยนายห้างเชิดใจเอื้อบุญญานันท์ครับแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแชแม่ครับพี่ป๋องเฮียแม่คุณนิวัฒน์เหล่าสวนน้อยครับโปรโมเตอร์จาก
ครับ
Galaxy Boxing ของชาติที่เป็นที่ปรึกษาให้กับ ที แอล Boxing ครับรายการ The Fighter นี้
ใช่ครับ
เมื่อวานนี้ครับเพิ่งได้รับรางวัลปูชนียบุคคลแห่งวงการกีฬามวยครับจากการกีฬาแห่งประเทศไทยครับคุณนิวัฒน์เหล่าสวนน้อยก็ได้รับรางวัลนี้ไปจากการทำงานอย่างหนักแล้วครับเพื่อวงการมวยครับ
ครับ <chuckles> ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลในวงการมวยอย่างแท้จริงนะครับ เป็นโปรโมเตอร์จาก มวยไทยที่เวทีราชดำเนิน แล้วก็เป็นโปรโมเตอร์มวยโลกที่ประสบความสำเร็จสูงสุดคนหนึ่งของวงการมวยของไทยนะครับ
ครับสมัยสมัยเป็นโปรโมเตอร์มวยไทยในศึกพลังหนุ่มนะ
อุ้ย นะฮะ แล้วก็เขาทรายกาแล็กซี่นี่ไม่มีใครปฏิเสธได้ถึงความยิ่งใหญ่นะครับ
สุดๆแล้วครับยุคหนึ่งครับมาดูครับกิติศักดิ์เล่นลำตัวแล้วครับยกนี้แต่พอพี่ป๋องพูดชื่อเขาทรายให้ได้ยินต่อยลำตัวเหมือนเขาทรายเลยครับ
อืม <chuckles> ครับพยายามจะเดินแลกด้วยนะครับทางทองนิลครับ ก็แหมดูว่าจะมั่นใจมากขึ้นนะครับ ยกที่แล้วนี่ก็ออกอาวุธแลกกับทางกิติศักดิ์ได้ดีขึ้นนะครับ ขณะที่กิติศักดิ์นี่ยกที่แล้วดูผ่อนลงไปครับ ยกนี้ก็พยายามจะกลับมาเร่งจังหวะของตัวเองให้มากขึ้นครับ
ดูเขาเองไม่เร่งแล้วครับเพราะว่าเหมือนรู้ว่าทางด้านของทองนิลไม่ได้มาเพื่อที่จะต่อยเอาค่าตัวอย่างเดียวครับทองนิลก็มาสู้แหละครับ
อืม จังหวะสวนน่ากลัวนะครับ
อืม มีลูกหนักลูกคมๆให้ทางด้านของกิติศักดิ์ได้ระมัดระวังได้พะวงเหมือนกันแหละครับดูครับยกกาดยกมือขึ้นมาบล็อกสูงขึ้นครับ
อืม ช่วง ช่วงกลางยกนี้ทางทองนิลกลับมาเดินบุกบ้างแล้วนะครับ แหม กิติศักดิ์ครับ ถึงกับต้องถอยบ้างนะครับ จังหวะแบบนี้
โอ้ย
บิดเฉียดไปนิดนึง
เสียวไส้เลยพี่ป๋องเมื่อเมื่อสักครู่ครับอ่าประมาทไม่ได้
แหม ใช่ครับ เขาเองก็รอจังหวะสวนแบบนี้ครับ อ้าวครับ ชิงจังหวะแยบกัน อ่าครับ แยบได้อีกทีหนึ่ง โอ้ครับตัดลำตัว แม่ทางกิติศักดิ์ครับไปต่อยทีละหมัดครับ นี่ครับโอ้ครับโดนบวก แม่
ตอนแรกดูเหมือนจะง่ายๆครับทำเป็นทำไปทำมานี่ไม่ง่ายแล้วครับกิติศักดิ์
อืม ใช่ครับ แม่พยายามจะสลับกาด ไป
แต่ทองนินนี่เป็นมวยสากลที่ทรงใช้ได้นะพี่บอกนะถ้าถ้าถ้ามองว่าเป็นมวยใหม่ๆเรารุ่งนะพี่น้อง
ใช่ครับ ใช่ครับสูงร้อยแปดสิบนะครับสูง
เออดูดิกำลังกับต้นที่อู้
โอ้ครับแม่ ช่วงปลายยกครับ
มาเลยครับพี่ป๋อง
<laughs>
มาจากสปปลาวเลยครับไม่ได้ไม่ได้ซ้อมอยู่ในเมืองไทยหรือก็ไม่ได้พำนักอยู่ในไทยครับ
ใช่ครับ ครับ
อยู่ที่สปปลาวครับทั้งมวยทั้งบอลครับลาวตอนนี้ก็
พัฒนาขึ้น
กำลังพัฒนาขึ้นมาครับฟุตบอลนี่โกทีมชาติใส่ถุงมืออาชีด้วยนะพี่ป๋อง <laughs> เอามาดูครับยกที่สี่ยกสุดท้ายครับยกนี้สบายดีไหมครับทองนินจากสปปลาวดูเหมือนว่าจะเร่งสุดกำลังดูครับเอาเอาแบบนี้สนุกครับพี่ป๋อง
อืม อ้าว เอาแต่โอ้ยโดนครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เสียแรงที่นั่งเรือข้ามฝั่งมาจากฝั่งโขงเอาลุย
อ้าว อ้าวครับแม่
โอ้โห
ตัดสินใจบุกเต็มที่เลยครับทองนินแลกเป็นแรกเลยครับแม่กิติศักดิ์ครับไปพลาดช่วงต้นยกครับต้องเอาคืนครับ
อืม แกไปผ่อนเกมมากไปหน่อยครับ
อืมอ่าครับแลกกันแล้วแม่ต่างคนต่างโดนเอา
เอาซี่เอาซี่โอ้มีลูกทองนิน
อ่า วัดกันเลยครับอุ้ย อุ้ยมีทำตัวนะครับเป็นจุดอ่อน
แต่จุดเด่นของกิติศักดิ์คือจังหวะเขาจะทำเขาทำได้ครับพี่บอง
ใช่ครับอุ้ยครับ
จังหวะจะเอาแล้วเอาได้เลย
อ่าครับยังไงครับกิติศักดิ์จะเร่งน็อกเลยหรือเปล่าครับแม่
ขวามาตบเข้าไปตัวทองนินทองนินดูทีมงานที่มุมนี่
อุ้ย โอ้โหนี่ครับ อืม
ยิ้มยิ้มเอาใจช่วยโอ้โดนซ้ายทองนิน
โอ้ แม่อุ้ยครับโดนขวาทีหนึ่งโอ้ทองนินครับ
จ้วงเข้าไปโอ้เวลาเหลือเยอะเลยพี่ป๋อง
เอายังไงครับกิติศักดิ์จะเร่งเลยหรือเปล่าครับ แม่ทองนินเริ่มออกอาการไม่ดีแล้วครับ
แต่กิติศักดิ์ก็ไม่ได้เร่งมากนะนี่ไง
อุ้ย เอาครับ มีฮึด
เร่งมากได้ยังไงล่ะโดนก็มีสุดเหมือนกัน
โอ้โหอ่ะ
โอ้โห
หัวใจใช้ได้ครับเดินแรกแล้วเอา อยู่ที่กิติศักดิ์ครับ
จิ้มเข้าไป
อืม โอ้ยล้วงลำตัวลูกนี้สวย
แม่นี่ถ้าไม่มองยกแรกที่โดนนับนะทองนินหลังจากนั้นดูดีขึ้นมาเลยนะพี่ป๋อง
อืม ใช่ครับยกนี้ทำได้ดีนะครับต้นยก
เออ แล้วกิติศักดิ์ชกแบบนี้นี่
อืม
แม่หน้าหวาดเสียวนะทำให้กรรมการนี่เหนื่อยใจอีกแล้วนะพี่ป๋องดูดิเนี่ย
<laughs> อ่าครับอืม
โอ้โห
แม่ยกนี้นี่ตัดสินใจสู้แล้วก็ต่อยได้ดีครับทองนิน อ่ากับกิติศักดิ์ต้องเน้นมากขึ้นครับ ไปต่อยแบบคุมเกมคุมจังหวะนี่เปิดโอกาสให้กับทองนินออกอาวุธได้แล้วก็แม่ตัวเองก็พลาดไปโดนเหมือนกัน
เอา
นะครับ
อย่าต่อยเพลินครับทองนินซ้ายกิติศักดิ์ยังทำงานอยู่ขวาก็มาเอาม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 าปิดปิดไปเลยสักที
อ่า โอ้ยขวาสวยครับอ่าโดนเหมือนกัน
ดูครับไม่ยอมกันครับทั้งคู่นี้มีความพยายามที่จะน็อกโชว์ท่านผู้ชมแล้วครับพี่ป๋อง
อืม แม่ต่างคนต่างโดนครับคู่นี้แม่หนึ่งสองนี่ไม่โดน
เข้มข้นเหลือเกินครับคู่ที่สองเท่านั้นเองครับดูครับ
เอ้า หยุดเลยครับหนึ่งสอง
ไม่อยากจะโอ้ยโอ้ยเอียงเอียงเอียงโดนลำตัวแล้วเอียงเอ้าสิบวิ แม่ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินครับทองนิน
โอ้โห
ของแท้จากสปปลาวแล้วครับรายนี้ครับโอ้ชื่นชมเลยครับ
โอ้อ้าวต้องก้มกราบครับแหมเป็นรุ่นน้องครับ
แม่น่ารัก
กิติศักดิ์ กลิ่นษรนี่นะครับทีนี้ด้วย